มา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  มาเข้ามา ไอ้หนูเข้ามา ไอ้หนู เข้ามาแบบเมื่อกี้นี้มาแล้วแล้วเหยียบแป๊บเดียวเลย ไม่ต้องใช้มือก็ได้มาไอ้หนูเข้ามาเข้ามาเข้ามา ฮัลโหลฮัลโหล มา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 ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู <laughs> เข้ามาไม่ต้องกลัว
อยากได้ รอบไปรอบ
กาวติดมันน่ารำคาญลูกเอ้ย จะทำยังไงถึงจะเอาออกได้ ฮะสองตัวนี้แย่งกันกินใหญ่เลย ความทุกข์ ความทุกข์ของคนกับความทุกข์ของนกไม่ได้แตกต่างกันเลย นั่นเวทนา เวทนาสังขาร